เราจะต้องจัด
ข้าวอร่อยเนาะ
อร่อย
บรรยากาศเย็นมากๆเลยนะ
เฮ้ย
น้องแพนอะไร
เฮ้ยเมื่อกี้ทุกคนเหมือนมีอะไรเหมือนมีอะไรพาผมมาเมื่อกี้
ใช่เหรอ
มีอะไรเหมือนมีใครมาพาผมจริงๆนะเมื่อกี้
ใช่ไหม
ผมพูดจริงๆ
ตื่นตื่นตื่น น้องแพนได้ยินอะไรป่ะ
นี่เออ
ด้านหลังด้านหลัง เฮ้ย น้องฮัน
ไหนได้
เห็นอะไรไหม นู่น
ไหนเฮ้ยอะไรท่านเฮ้ย
ตกตก
เฮ้ย
โอ้ย เห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย ใช่นักศึกษาหรือเปล่า
ดูเหมือนว่า
เออ
นักศึกษาหรือเปล่าใครอ่ะ
ใช่คนที่นี่หรือเปล่าครับ
อยากให้เราทั้งสองคนช่วยอะไรก็บอกนะ วันนี้เราแค่มาถ่ายทำรายการนะครับ ขนลุกเลย
โอ้ยขนลุกเลยทุกคนดู เฮ้ยท่านผมเริ่มกลัวแล้วว่ะ
อย่านะอย่านะ
ร่างห้านะทุกคน ฝีมือพี่สายลมใช่ไหม ใครอยู่บนนั้นน่ะ
ไม่มีเสียงตอบรับเลย ผมเรียกแล้วนะ ไม่มีเสียงตอบรับเลยนะครับ <coughs> ผมจะไม่สนใจแล้วนะหุงข้าวดีกว่าตอนนี้ข้าวน้ำแห้งแล้วนะครับ ผมต้องมา ตั้งไฟอีกสักหน่อยนะ
ข้าวดีกว่าทุกคนเราจะไม่สนใจแล้วนะ
อ๋อ ใช่ แกงสุกแล้ว ย่างปลาดีกว่านะครับ
ย่างปลาเลย
ปลาสุกก็กินข้าวเอ้ยไม่ใช่เลยละ เราจะอาบน้ำ
ใช่เราจะอาบน้ำทุกคน
ปลาสุกก็อาบน้ำแล้ว
เป็นไง
ว้าวข้าวสุกแล้วฮะ
เราจะต้องจัดที่ก่อน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยอ่าผมกับพี่สายลมเนี่ยจะให้เข้ากับเจ้าที่ก่อนนะ ใช่ไหมพี่สายลม
ใช่แล้ว
เราก็จะแบ่งให้เจ้าที่นิดนึงนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันของจริงนะทุกคน
ใช่ของจริงของแท้
เราเองเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะลบหลู่เราเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราเองก็
เราก็ก็ไม่อยากจะเจอนะ
ใช่เราก็ไม่อยากจะเจอนะ
กินข้าว
กินข้าวกันดีกว่า กินตรงนี้ดีกว่านะ
ได้แล้วแต่ ตักนะ
อืม
อืม อร่อย ข้าวอร่อยเหรอ
อืม เดี๋ยวลองชิมน้ำกันดูนะทุกคน
อืม
ลองชิมปลาย่างกันนะทุกคนนะ
อืมไปแล้ว ข้าวอร่อยเหรอ
อร่อย อร่อยเหมือนข้าวเลยนะ
อืมเหมือนเหมือนมาก
อืม อืม
ปลาก็อร่อยปลาก็อร่อย
อร่อย ปลาก็อร่อยน้ำก็อร่อยทุกคน
อืม
อืม
อืมอร่อยมาก ก็หิวด้วยหิวข้าว
อืม หิวข้าวทุกคนหิวข้าวด้วย
หิวข้าวจัดเลย
ปลาย่างนี่ก็อร่อยท่านนะ
อืม
ทำมันได้เป็นปลาย่างเลย
อืม น้ำแกงนี่บอกว่าสุดยอด
อืม แต่มันอร่อยเหมือนน้ำแกงเลยท่านนะ
อืม
ฝีมือพี่สายลมใช่ไหม
อืม บรรยากาศเยี่ยมมากเลย
ใช่ น่าวังเวงมากเลย
ลองเลย เราทั้งสองคนได้รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ พี่พี่ พี่สังเกตดู ด้านหลังผม ลมแรงมากเลยนะ บอกเลยว่าตั้งแต่ผมเข้ามา ลมพัดมาแรงๆแบบนี้หลายรอบแล้วนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าแปลกมากๆเลยนะโดย ปกติแล้วลมจะพัดมาแค่โชยๆมานะก็จะไม่ได้แรงขนาดนี้นะครับแต่ว่าวันนี้แปลกมากๆเลยนะผมรู้สึกว่าลมแรงมากๆเลยนะครับเวลาที่ลมพัดมานะ ผมจับผมจับสังเกตได้เลยนะครับ หันได้ยินอะไรปะ
มันผม
ผมจะบอกว่าผมได้ยินมา สองสามรอบแล้วนะครับ เสียงจะไม่เหมือนกับตอนที่ผม ทำกับข้าวนะหรือตอนหุงข้าวนะ
ใช่ครับ
เสียงมันจะต่างกันนะครับเสียงที่ผมได้ยินตอนนี้เหมือนกับว่าเป็นเสียง หมู่คณะนะครับคุยกันนะหรือว่าทำกิจกรรมอะไรแบบนี้นะครับ เสียงมันแว่วมานะ อันได้ยินปะ
ผมผมได้ยินมาจากด้านบนอะ เมื่อกี้นะทุกคน
ไม่รู้ว่าในกล้องพี่ๆจะได้ยินหรือเปล่านะแต่ว่าเราสองคน ได้ยินโคตรครั้งที่จะชัดนะ
เขาอาจจะแบบว่าไม่อยากให้ในกล้องได้ยินหรอกครับ แล้วก็
มันเป็นไปได้นะของแบบเนี้ยถ้าเขาไม่อยากให้เข้ากล้องมัน มันก็
แต่มันก็มันก็ได้เขาทำ
กล้องกล้องจะไม่สามารถบันทึกเสียงได้นะ
ใช่แต่ว่าเขาเนี่ยอาจจะให้เราสองคนเนี่ยได้ยินเสียงแค่คือแค่สองคนนะแต่ว่าในกล้องเนี่ยเขาแบบ
ใช่
อาจจะไม่อยากให้ได้ยินนะทุกคนก็
ใช่
เขา เขาทำได้นะผมว่า
อืม ตอนนี้
ต้องบอกอืม
เสียงก็ยังมาเรื่อยๆนะ มันจะมาเป็นช่วงๆนะครับ
ใช่
เหมือนกับว่าเขาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้นะเป็นหมู่คณะอะไรแบบนั้นอ่ะ
อืมใช่ใช่
เออ
แต่เสียงมันมันมันก็ไม่ได้มาตลอดนะแต่มันแบบมันมาไปไปมามาไปไปอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เสียงมันคล้ายๆแบบว่าคนแบบมันมันมันจะมีคนเยอะมากอะตรงเนี้ยทุกคน
อืม ใช่ เพราะว่า
แต่ว่า แต่ว่าพอเราหันไปเนี่ยมันก็ไม่เจอ
ใช่
มันไม่มี
เพราะว่าณสถานที่แห่งนี้อย่างที่ผมพูดไปเบื้องต้นนะ มีนักศึกษามาทำกิจกรรมแถวๆนี้นะครับมาทัศนมาทัศนศึกษาท่องท่องป่าอะไรแบบนี้นะแล้วก็ ณ ณ สถานที่แห่งนี้บวกกับเป็นน้ำตกด้วยไง คนก็เลยมากันบ่อยครั้งนะ
ใช่
แม้แต่ชาวบ้านก็แวะเวียนเข้ามานะ ชาวบ้านก็ได้มาได้มาประสบเหตุอยู่แถวๆนี้เหมือนกันนะครับ หลังๆนี้หลังจากที่เกิดเหตุซ้ำๆกันหลายๆรอบ ชาวบ้านก็ไม่กล้าเข้ามาที่นี่นะครับ ทุกครั้งที่เข้ามาที่นี่ก็มักจะเห็นอะไรแปลกๆนะ ไม่รู้ว่าคืนนี้ผมกับน้องฮันเนี่ยจะเจออะไรหรือเปล่านะ แล้วก็ที่สำคัญหญิงสาวที่ผมเจอตอนที่ผมมากับน้องสอนนั้น คืนนี้ไม่รู้ว่าผมจะเจออีกหรือเปล่านะ ที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ลงมาเล่นน้ำนะ ไม่รู้ว่าคืนนี้ผมจะเจอเหตุการณ์เหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่านะ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
เฮ้ยอะไรพาผมมาพี่
อะไร ฮะ เป็นไร
เฮ้ย
น้องฮันอะไร
เฮ้ยเมื่อกี้ทุกคนเหมือนมีอะไรเหมือนมีอะไรพาผมมาเมื่อกี้
ใช่เหรอ เล่นเอาตกใจเลยนะเนี่ย ตกตกใจหมดเลย
เฮ้ย ผมจริงๆผมพูดจริงๆ
เหรอ เล่นเอาซะหลอนเลย จากที่หลอนอยู่แล้วอ่ะ หลอนกว่าเดิมอีกนะ บอกเลย
เอ้ยจริงๆนะมันมีอะไรเหมือนมีใครมาพาผมจริงๆนะเมื่อกี้
ใช่ไหม
ผมพูดจริง
ไม่ได้มโนใช่ไหม
ๆไม่ได้มโนผมพูดจริง
ผมนี่ตกใจเลย
ๆเฮ้ยมีใครหรือเปล่าวะ
มีใครบ้างก็ไม่มีอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเลย มานอนดีกว่า เข้านอนดีกว่า <sighs> น้องฮันโดนผลักนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่สุดวิสัยมากๆเลยนะ ผมตกใจมากเลยนะครับ บอกเลย พอผมเดินออกไปส่องดู ผมไม่เจออะไรเลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะ น้องฮันสัมผัสอะไรได้หรือเปล่าเนี่ย
อืม
เหมือน
มันมันมีไอ้ตอนหลังก็แบบผมล้มลงไปเลยเมื่อกี้
เหรอ เหมือนน้องฮันสัมผัสอะไรได้นะ ดูดิหาส่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ เมื่อกี้ผมก็ส่องไปนะ ผมก็ไม่เจออะไรเลยนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ คืนนี้ก็ขอให้ไม่มีอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทั้งสองคนจะเข้านอนกันแล้วนะครับ
ผม
รู้สึกว่าง่วงนอนแล้วนะ ค่อนข้างที่จะดึกแล้วนะครับ
ใช่ครับ
แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับพี่ๆ
ครับผม
ราตรีสวัสดิ์ครับแต่ถ้ามีอะไรที่
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ถ้ามีอะไรแปลกๆ เดี๋ยว ถ้ามีอะไรแปลกๆ เราทั้งสองคนจะลุกขึ้นมาอัปเดตให้พี่ๆได้เห็นกันนะ
ครับผม
นอนดีกว่ามา
นอนดีกว่าพี่
มา อ่ะเอาเลยหนึ่งหัวนะ เอาเนี่ยเอาเอา
อ๋อไม่ใช่ผมเฮ้ยผมดู
ถือถือมา ถือท่านมา เอาละ
อ่า อ๋อที่นี่แบบเดียวกันนะ
น้องฮัน น้องฮัน
อืม
ตื่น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 
อืม
น้องฮันตื่น น้องฮันได้ยินอะไรป่ะ
อืมไอ้พี่เออ
ได้ยินอะไรไหม
อืม อืม
ได้ยินอะไรไหม
อืม อืม อะไรท่านเสียงอะไร
ได้ยินไหม
เสียงใครหัวเราะวะท่าน เฮ้ย
หายมากเลย
เฮ้ย
แป๊บนึงอยู่เงียบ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  ฟังเสียง
อืม อืม ท่าน ผมได้ยินนะ หนาว อืม
มันไม่ดีแล้วมั้งเปิดไฟด้วย เปิดไฟด้วย มันมาจาก ตรงไหนอะ เสียงมันมาจากตรงไหนอะ <coughs> หันได้ยินไหม รู้ไหมว่าเสียงมันมาจากตรงไหน
รู้หรือเปล่า
เฮ้ย
อืม
มาจากฝั่งนี้
ตรงไหนท่าน
มาจากข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ด้านหลังด้านหลัง
อืม ไหนผมไม่เห็นเลยเลย
เฮ้ย น้องฮัน เห็นอะไรไหม
ไหนท่าน
นู่น
ไหนเฮ้ยอะไรท่านเฮ้ย
ตกตก
เฮ้ย
โอ้ย
ไหนท่านเห็นไหมเห็นอะไร
นู่น
ท่านเห็นอะไร ฮะ
เห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ท่าน ใช่นักศึกษาหรือเปล่า
ดูเหมือนวะ
ฮะ
ดูเหมือนวะ
เฮ้ย เฮ้ยผมหายใจไม่ออกท่าน
ดูเหมือน ผมว่า อาจจะเป็นคนที่มา เสียชีวิตอยู่ที่นี่แน่เลย นักศึกษาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เฮ้ย ใช่ไหมท่าน เออ
ชื่ออะไรอ่ะ ใช่นักศึกษาเปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีครับผม
ใครอ่ะ
ใช่คนที่นี่หรือเปล่าครับ
มาอยู่ทำไมที่นี่อ่ะ ดึกดึกดื่นดื่นอย่างเงี้ย
เขาไม่เขาเงียบเลยท่านเขาไม่ตอบเราเลย
เหมือนเขาเศร้านะ เหมือนเขาเศร้าสร้อยอะไรสักอย่างอ่ะ เขาน่าจะแบบว่าทุก ทุกทรมานหรือเปล่า
อืม
เขาเงียบเลยอ่ะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ
ใส่ชุดสีขาว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องการต้องการให้ช่วยอะไรไหมครับ ถ้าอยากให้ช่วยอะไรก็บอกนะ ถ้าเราสองคนพอที่จะช่วยได้ก็จะช่วยนะครับ อยากให้เราอยากให้เราทั้งสองคนช่วยอะไรก็บอกนะ เราเราทั้งสองคนมาดีนะครับ ไม่ได้มาร้ายนะ วันนี้เราแค่มาถ่ายทำรายการนะครับ
ก็อย่ามายุ่งกับเราเลยนะ
ใช่
เราเองเนี่ยก็ไม่รู้เราเองเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องนะทุกคน
เราแค่อยากจะมาถ่ายทำรายการแล้วก็มานอนนะ
ใช่
ก็ไม่ได้มี เจตนาเจตเจต เจตนาที่ไม่ดีนะ หรือว่ามีเจตนาที่มาลบหลู่แต่ประการใดนะครับ
ใช่
ถ้าอยากให้ช่วยอะไรก็บอกได้นะ เดี๋ยวเราทั้งสองคนจะ ทำบุญไปให้นะ ผมไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นเป็นอะไรนะครับ ถ้าเป็นคนก็ก็ไม่ต้องมาแกล้งกันนะ แต่
ไม่
แต่ว่าผมดูเหมือนเป็นนักศึกษาน่ะ
ไม่เหมือนชุดสีขาวๆนะ
เออ คล้ายๆเป็นชุดนอนหรือเปล่าหรือชุด ชุดอะไรชุดคลุมอะไรสักอย่างนะ
คล้ายๆกับชุดแต่งงานใช่ไหมท่าน
เออ
เหมือนไหม
เหมือน
เฮ้ย
เขาไม่พูดเลยอ่ะเงียบเลย
มีอะไรช่วยหรือเปล่าครับ
ถ้ามีอะไรช่วยก็บอกนะ
อืม
มีอะไรที่เราทั้ง มีอะไรที่เราเราทั้งสองคนพอช่วยได้ก็จะช่วยนะครับ
ใช่บอกได้เลยนะท่าน บอกเราได้เลยนะ
เออ ขนลุกเลย
โอ้ยขนลุกเลยทุกคนดูดิ
ขนลุกเลย
ดูคนผมพี่ดู
โอ้โห
เห็นไหม
ขนลุกเลยโอ้โหชัดเลยขนลุกเลยนะพี่เห็นไหมขนลุกเลย
ดูดิ เห็นไหม
ชัดเจน โอ้ ทึ่งมากเลย
ถ้ามีอะไรให้เราสองคนพอช่วยได้นะก็บอกเราได้นะไม่ใช่ว่า จะมา ทำกับเราแบบนี้นะ
ไม่ต้องมาหลอกมาหลอนเรานะครับเราแค่มานอนนะ
ใช่ เฮ้ย
มันโยกมันโยกมา เห็นปะ
เฮ้ย ท่านผมเริ่มกลัวแล้วว่ะ เฮ้ยท่าน เฮ้ยระวังระวังระวังตกท่านเหวเหวเยื้อนล้าง
เฮ้ยอันนี้มันเหี่ยวนะ
ระวังตก เหวเหวเหวด้านหลังระวัง
เหี่ยวนะเหี่ยวนะ
ระวัง มันโยกหัวทำไมอ่ะ
น้องมันมันยกหัว
มันโยกทำไมอะทุกคน
มันยกทำไมอ่ะ มันเป็นไรอ่ะ สวัสดีครับมีอะไรเราช่วยเปล่า
ถ้ามีก็บอกนะไม่ใช่มาหลอกมาหลอกเราอย่างนี้นะ โอ้
มี
ยดู
มีอะไรเราช่วยก็บอกนะ
ขนลุกเลยพี่
ถามก็ไม่พูดนะพี่พี่ เงียบกริบเลย ไม่รู้ว่า เขาต้องการอะไรนะ
มีอะไรช่วยหรือเปล่าครับบอกเราได้นะ
ไม่ ไม่รู้ว่าต้องการอะไรนะครับ <coughs> ถามก็ไม่พูดนะ
อืม
หลอนมากเลย
มีอะไรก็บอกนะไม่ใช่ว่ามาหลอกหลอนเราอย่างนี้นะ
เฮ้ยมันกำลังจะไป
เฮ้ย เฮ้ย
มันขยับตัวเฮ้ยมันจะมาหาเราหรือเปล่าเฮ้ยดีๆนะดีๆนะดีๆดีๆนะ
ระวัง เฮ้ยระวังท่านระวัง เฮ้ยดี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 
อย่านะอย่านะ
อย่าอย่า
อย่าเข้ามานะครับอย่าเข้ามานะ
แพงนะเข้ามาเนี่ย
เรามาดีนะครับ ก็ไม่ต้องมาหลอกมาหลอนอะไรเรานะ เรามาดีนะครับ เฮ้ยเฮ้ยมันเดินไปแล้ว มันเดินไปไหนอะ เฮ้ย
เฮ้ย
หายไปละ หายไปละ
หายไปแล้วทุกคน
เฮ้ยมันหายไปแล้วอะ
เฮ้ยมันหายไปแล้วทุกคน
ตามไหมตามไหม ตามขึ้นไปข้างบนไหม
จะตามมาท่าน
ตามไหมล่ะ ไปไหม
ไปดิไป
ไป ไปไปไปดูไป ไปดู มันหายไปไหนอะ
มันหายไปไหนแล้วทุกคน
อืมเมื่อกี้มันเดินมาจากตรงนี้นะ มันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มันเดินมาฝั่งนี้
ใช่เฮ้ยแต่มันแต่มันไม่น่าไวขนาดนั้นนะผมว่า
แล้วมันหายไปไหนอะ
เฮ้ย เราหาดูที่ ผมวิ่งขึ้นมาไวมากนะเมื่อกี้เนี่ย
หาย หายไปไหนอะ สรุปคือหาไม่เจอแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะ หาอีกไหม เราไม่หาเลยดีกว่า
ท่านยังจะหายเหรอ
ไม่ละ
ถ้าเราถ้าเรายิ่งเข้าป่าตามหาเราจะยิ่งหลงนะท่าน
ใช่นี่ป่ามันค่อนข้างที่จะลึกนะ ดูทึบ มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ เราเราเราก็ไปนอนต่อดีกว่า นอนต่อดีกว่าไม่เอาละ
ผมกำลังนอน
นอนดีกว่า นอนดีกว่า ไม่เอาละ นอนดีกว่า
นอนต่อทุกคนอ๋อ
เมื่อกี้ ผมตกใจมากเลยนะ น้องฮันตกใจไหม
ตกใจท่าน ผมกำลังจะนอนแหละ
น้องฮันคิดว่าสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราเห็น เมื่อกี้ สิ่งที่เราเห็น เมื่อกี้ เป็นอะไร
ผมคิดว่า น่าจะเป็น นักศึกษานะ
เป็นไปได้นะ
อาจจะเป็นไปได้นะทุกคน
เราถามก็ไม่พูดนะไม่พูดอะไรเลยนะครับก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวเลยนะ
แล้วก็แบบหมุนหัวเลยนะ
ใช่
ตกใจก็คือแบบว่ามัน
ใส่หัวไปมา คือน่ากลัวมากเลยนะครับผมนี่ ถ้ามาคนเดียวนี้บอกเลยว่าน่าน่าจะหลุดน่าจะหลุดนะ
ใช่
น่าจะหลุดนะโชคดีที่มาสองคนนะครับ ถ้ามาคนเดียวนี่คือว่าน่าจะหลุดนะ <coughs> น่ากลัวมากเลยนะครับ ช่วงที่ช่วงที่หายตัวไปเราก็ได้เดินตามไปนะ เดินเดินตามไปดูเดินตามไปดูแต่ว่าไม่เห็นอะไรเลย
ใช่ ไม่เห็นก็คือเนี่ยเขาไวมากเลยทุกคน
อืม
โอ้
เขาหายตัวไปเลย
ผม <coughs> เจ็บเจ็บหน้าอก
มันไม่ไหวแล้ว ไม่รู้ว่าคืนนี้
ง่วงนอนมากตอนนี้
ไม่รู้ว่าคืนนี้มันจะมาอีกหรือเปล่า ถ้ามาอีกนี่แย่เลยนะ โอเคนอนดีกว่าไม่ต้องสนใจแล้วง่วงนอนแล้วนะ หวังว่าเขาคงจะไม่มาแล้วนะครับ ถ้ามาอีกนี่เราต้องย้ายที่นอนแล้วนะ
เออ
คงคงจะไม่ได้นอนที่นี่แล้วนะครับ
อ๋อ ผมง่วงนอนเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว ไปนอนดีกว่านอน
ไปนอนดีกว่า
นอนเลยไหมนอนนะ
นอนเลยพี่เพราะผม
ง่วงนอนแล้ว
ง่วงนอน
เมื่อกี้ผมหลับไปเพิ่งจะได้ตื่นเดียวโอ้โห
โอ้
มันก็
แล้วตกใจจริงๆนะ
ทำให้ตื่นอ่ะ
ก็คืออืม
นอนดีกว่ามา โอเคพี่เราทั้งสองคนจะนอนต่อแล้วนะครับ
โอเค ใช่ครับ
รู้สึกเพลียรู้สึกเพลียแล้วก็ง่วงนอนมากๆเลยนะ
ใช่ครับผม
มาเนาะ
โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับพี่ราตรีสวัสดิ์ครับผม
ราตรีสวัสดิ์ครับ